พี่ปลาพี่ปลาหนูมีคําถามะหนูมีอาการต่อไปนี้ยมีคนบอกคล้ายๆไทรอย,ยอ่าวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะรู้เลยว่าซิบอาการเตรือนหรือสัญญาณแต่นั้นคุณเป็นไทรอยหรือไม่แต่ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามพี่ปลานะในช่องทางต่างๆทั้ง y o u t u b e p e t ิฟิช เหตุทีฟิชหมายพี่ปราดแน่นอนค่ะมี IG และ TikTok อพี่ปราดศเล่ามาฟังกันต่อเลยอาการนั้นมีอะไรบ้างมาฟังเลยแน่นอนเลยพระตอมไทรอยมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่มีผลต่อการทำงานของร่างกายทั้งระบบไขมันในเลือดระบบย่อยอาหารการทำงานของกล้ามเนื้อหรือการควบคุณภูมิร่างกายอถ้าเกิดภาวะไทรอยผิดปกติจึงส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ ซึ่งเป็นสัญญาณที่เตือนว่าควรเข้าพบแพทย์และอาการต่างๆมีดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบผิดปกติโอต้องสังเกตเลยนะถ้าบางครั้งเราคิดว่าอุ้ยมันไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเราก็ต้องดูน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงผิดปกตินั้นเกิดจากต่อมไทรอยทำง,งานผิดปกติก็ได้มาฟังกันเลยแน่นอนเลยเพราะไทรอยฮอร์โมนมีส่วนช่วยในยเรื่องระบบการเผาผลาญในร่างกาย หากเกิดภาวะไทอรอยด์เป็นพิษหรือผลิตฮอร์โมนมากเกินไปก็จะทําให้เกิดการผาผผานมากน้ําหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็วส่วนภาวะไทอรอยด์ทำงานต่ําก็จะทําให้น้ําหนักโตเพิ่มขึ้น,น,งน่งยอ้ยสงเหนื่อยายใจสั่นวิวใจเต้นเร็วแน่นอนเลยถ้าเกิดใครทําอะไรก็เหนื่อยทําอะไรนี่นู้ไม่มีแร,งเ,รงเลยไม่ปาหมดแรงเลย เราเริ่มสังเกตตัวเองได้เลยว่าเรามีการผิดปกติอะไรอันนี้สําคัญมากๆพี่ปราบอกเลยหุียแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงล่ะพี่ปราพี่ปรามีคําตอบแน่นอนออฟังกันอย่างที่บอกเมื่อเกิดภาวะไทรอยเป็นพิษหรือต่อมไทรอยเป็นพิษเกว่าผลิตฮอร์โมนออกมามากเกินไปฮอร์โมนจะเข้าไปเร่งหรือกระตุ้นการทํางานของเยื่อวัตต่างๆเช่นห,นหัวใจสลใพ้หัวใจเต้นเร็วใจสั่นแล้วก็เหนื่อยง่าย สามนอนไม่เคยหลับนอนไม่เคยหลับมันเป็นปัญหามากมายเลยอ้าวแล้วนอนไม่หลับตีมันเกี่ยวข้องกับไทรอยอยังไงดูกันเลยค่ะแน่นอนเลยภาวะที่ต่อมไทรอยทํางานมากเกินไปไทรอยฮอร์โมนที่มีมากจะก,กระตุ้นการทํางานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้รบกวนการนอนของเราได้สี่อ่อนเพลีย ดชื่นง่วงตลอดเวลาแต่ต้องแยกให้ออกนะคะว่าเกิดจากการที่เราได้พักผ่อนไม่เพียงพอเล่นเกมทั้งคืนหรือเปล่าหรือโมตแต่ดูซีรีส์มันคนระบ็ดกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการดังกล่าววิ่งมันเกี่ยวเนื่องกับไทรอยทํางานไม่ปกติอย่างไรมาฟังกันเลยที่ปลาอยากจะบอกว่าในขณะที่ต่อมไทรอยทํางานต่าเกิดภาวะปร่องไทรอยฮอร์โมนจะส่งผลให้มีการอ่อนเพลียไม่สดชื่นง่วงตลอดเวลา รวมถึงคิดช้าอุ้ยเฉยชาแล้วก็ขาดสมาธิขคอาสำหรับผู้ที่ขี้ร้อนเหงื่อออกเยอะผิดปกติภาวะไทรอยด์เป็นพิษจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญมากขึ้นจึงมักทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายเหงื่อออกง่าย,ายไว้ต่อความร้อนอุณหภูมิร่างกายก็จะสูงผิดปกติอา้าวพี่ปลาพี่ปลาแล้วบางรายอะมีอาการขี้หนาวอุ้ยหนาวจังเลย แล้วรู้สึกว่ามันหนาวอะอย่างเนี้มันใช่อาการผิดปกติของต่อมไทยรอยไหมแน่นอนพี่ปรามมีคํำตอบสําหรับรายที่หากต่อมไทรอยผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญได้ไม่เพียงพอก็จะส่งผลให้ระบบก,การเผาผลาญเนี่ยทำงานช้าลงความร้อนในร่างกายก็จะลดลงจึงมกักรู้สึกหนาวตลอดเวลาไม่สามารถทนต่ออากาศเย็นได้อาเจ็บ ผมร่วงผมร่วงผู้หญิงมาจะกลัวแล้วการผมร่วงมากๆทาไมถึงกลัวเหรอเอาความสวยงามผมมันมีผลต่อความสวยงามของเราแน่นอนแล้วเกี่ยวเนื่องกับต่อมไทรอยด์ไงมาฟังกันแน่นอนเลยภาวะที่ผมร่วงผิดปกติต่อมไทรอยด์ที่ทํางานมากผิดปกติหรือไทรอยด์เป็นพิษจะสมผลต่อการจเจริญเติบโตอของเส้นผมซึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้ที่มาพบแพทย์เพราะการผมร่วงผิดปกตินั้นมันจะมีสาเหตุมาจากต่อมไทรอยด์เป็นพิษแปลกตา ปนูนไอไม่มีใครอยากตาโปนลวค่ะเพราะว่าอะไรถ้าเราตาโปนนม,มันเสียบุคลิกแล้วหลายคนก็คงมองว่านี่ต้องป่วยแน่ๆต้องเป็นโรคอะไรแน่และแน่นอนภาวะตาโปน,นียมันเกี่ยวเนื่องกับภาวะต่อมไทรอยมาฟังกันเลยพี่ปลายอยากจะบอกเลยว่าในคนไข้โรคไทรอยเป็นพิษอาจมีอาการระคายเคืองตาน้ำตาไหลง่ายดูคล้ายว่าตาโปนแต่จริงๆแล้วอาจเป็นเพราะหนังตาปิดตาขาวได้น้อยกว่าปกติ และที่สําคัญถ้าเราไปเช็คเราก็จะรู้เลยว่านี่คือ,อาการต่อมไทรอยด์เป็นพิษขอ้อ9ก้ขับถ่ายไม่ปกติขับถ่ายไม่ปกติอา้าวมันเกี่ยวเนื่องอย่างไรมีคําตอบที่ปลาอย,ยากจะบอกเลยว่าภาวะไทรอยด์เป็นพิษจะส่งผลให้ลําไส้ทํางานหนักมากขึ้นลาไส้เคลื่อนไหวมากกว่าปกติจึงขับถ่ายจะระบยกว่าปกติในขณะที่ภาวะไทรอยด์ต่าจะส่งผลตรงกันข้ามกันคือทําให้มีอาการท้องผูก แม้ว่าจะกินผักผลไม้แล้วก็ตามข้อที่สิประจําเดือนมาผพดปกติในผู้หญิงที่ยังอยู่วัยวัยเจริญพันธุ์เราจะมีประจําเดือนเพราะฉะนั้นต้องสังเกตอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆแน่นอนเลยในผู้หญิงเมื่อมีภาวะไทรอยสูงกับปกติหรือไทรอยต่ํากับปกติอาจส่งผลให้เกิดประจําเดือนขาดหรือมามากผิดปกติได้ แต่เมื่อรักษาจนโฮอร์โมนไทรอยด์คงที่แล้วประจำเดือนจะเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแน่นอนเลยพี่ไกรยอยากจ,จะบอกเลยว่าภาวะที่เรียกว่าสัญญาณเตือนของการทำงานของต่อมไทรอยด์นี้เราควรรู้ศึกษาไว้และถ้ามีข้อคำถามใดๆปรึกษาได้หรือเขียนคำถามในใต้คอมเมนต์ได้เลยแน่นอน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช, YouTube, ช่องยูทูบเฮดด i ้ฟิชเพ Healthy f ิ s h by พี่ปลาช่อง i อและติ k t o k พี่ปลา h อทเฮ h ดี้ฟิเป็นก่อนกำลังใจพี่ปลาด้วยแล้วเรามาพบกันใหม่เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้ส่งยุคุณภาพผู้ส่งวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปลานะคะ